สรุปสั้นหลังเกม ห้า ข้อลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เฉือนลีดส์ยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อ สาม โดยผมออดี้แอนฟิลด์ครับ ข้อแรกครับ เจอร์เก้นคล็อปเลือกเฮนเดอร์สันก่อนฟาบินโญนะครับ น่าสนใจฮะว่าเฮนโดเนี่ยไม่ได้เล่นในเกมอุ่นเครื่องมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เป็นฟาบินโญเนี่ยที่ได้ลงเล่นตลอดเลย แต่เขาเลือกที่จะใช้กัปตันเฮนโดลงเล่นก่อนฟาบินโญเพราะอะไรครับ ผมวิเคราะห์และก็คาดเดานะครับว่าคล็อปเนี่ยอาจจะต้องการแก้ pressing ในแดนบนของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ต้องการนักเตะที่เข้ามาสวิชบอลได้ไวครับจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายในช่วงเวลาแค่เสี้ยวนาทีนะครับเฮนโดเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะครับในการออกบอลไวออกบอลเร็ว ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาในช่วงไม่กี่วินาทีเนี่ยเขาอาจจะแทงบอลไปถึงซาร่างั้นได้ง่ายๆนะครับให้ซาร่าหลุดเข้าไปยิงได้ง่ายๆเลย จากบอลเลียดของเขานะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคล็อปอาจจะต้องการการออกบอลเร็วในแดนกลางนะครับก็เลยเลือกที่จะใช้เฮนเดอร์สันก่อนฟาบินโญนะครับข้อที่สองครับลีดเล่นได้ดีแล้วก็น่ากลัวมากๆครับมาได้ดีจริงๆทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะฮะเกมรับเหนียวแน่นขณะที่เกมรุกเนี่ยพอตัดได้ปุ๊บนะครับพวกเขาเนี่ยสวนอย่างมี มีรูปแบบนะครับมี pattern มี formation ที่ดีมากๆนะครับสวนไปเนี่ยไม่ได้ไปเดี่ยวไปคนเดียวแบบที่พาเลสทำหรือว่าแบบที่ทีมอื่นๆทำด้วยนะครับคือสวนไปนี่คนนึงเนี่ยมีตัวเข้ามารอรับบอลอีกคนนึงแล้วก็มีตัวไกลวิ่งขึ้นมารอรับมาดึง รอรับด้วยดึงกองหลังด้วยอีกคนนึงนะครับคือการสวนของพวกเขาแต่ละครั้งมีรูปแบบมีมีการวิ่งมี formation ที่ที่การเคลื่อนที่ที่ดีมากๆนะครับการเล่นเกมรุกแต่ละครั้งเนี่ยหลากหลายมากนะครับมันจะเป็นบอลจากแดนหลังข้ามไปหน้านะครับบอลยาวบอลทะลุช่องลูกเปิดลูกครอสคือเป็นทีมหนึ่งที่เล่นได้หลากหลายแล้วก็น่าจับตามองมากๆนะครับน่าสนใจครับว่าถ้าลีดส์ยูไนเต็ดนะครับรักษา ฟอร์มการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้แล้วก็ไม่เสียประตูง่ายๆแบบนอริชในฤดูกาลที่แล้วน่าสนใจครับว่าพวกเขาจะไปได้ถึงไหนนะครับมองจากนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้นจบด้วยเลขตัวเดียวด้วยซ้ำไปนะครับแต่ต้องดูกันยาวๆนะฮะข้อที่สามครับลิเวอร์พูลครับเกมรุกในตรงในพื้นที่ตรงกลางเนี่ยที่เราบ่นกันไปเยอะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่มีปัญหาเกมนี้ดูดีขึ้นนะครับเกมนี้ดูดีขึ้นมีวานาดุมมีเกต้าเลี้ยงเลี้ยงจี้เข้าไปในพื้นที่ตรงกลางหน้าเซนเตอร์แบ็กของของลีดนะครับแล้วก็จ่ายบอลถ่ายบอลมี มีการกดดันในพื้นที่ตรงกลางตรงนั้นเนี่ยได้ดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่ากองกลางเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของแนวรับแทนครับ พอลีดได้สวนหรือว่าลีดเซตเกมบุกแล้วเนี่ยโอ้โหกองกองกลางของลิเวอร์พูลนั้นหยุดไม่ค่อยอยู่นะครับ ไม่มีคนที่คอยสกรีน ไม่มีคนที่คอยมาเบรกเกมชะลอเกม ช่วงนาทีแรกจนถึงนาทีที่ หกสิบ เนี่ยมีปัญหามากนะครับ คือบอลไหลจากไปถึงกองหลังตลอดเลย กองกลางสกรีนไม่ค่อยอยู่นะครับลีดตัดได้ปุ๊บบอลไหลไปถึงอาโนลีดตัดได้ปุ๊บบอลไหลไปถึงโกเมสนะครับ กองกลางมีปัญหานะครับในเรื่องของการสกรีนแนวรับจนสุดท้ายเนี่ยคล็อปก็ต้องเอาเฮนโดนะครับออกแล้วก็ เลือกที่จะใช้ฟาบินโยลงมาเพื่อช่วยในการสกรีนแทนนะครับ เพราะว่าเฮนโดเองก็ไม่ได้ฟิตด้วยนะฮะ ข้อที่ สี่ ครับผมเฮนโดและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่ฟิตนะครับ แน่นอนว่า สอง คนนี้เนี่ยเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับเฮนโดกับอาร์โนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมอุ่นเครื่องมาอะไรมา ก็สภาพร่างกายอาจจะยังไม่ได้พร้อมมาก อาจจะยังไม่ได้ perfect อะไรมากนะครับ แต่ว่า ต้องออกมาสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าอะลุ่มอล่วยกันไปนะครับ ให้ สอง คนนี้ได้เรียกความฟิตในสภาพร่างกายที่กลับมา พร้อมเต็มที่ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาตัดสินกันอีกทีนึง แต่ว่าเกมนี้เนี่ย drop ไปทั้งคู่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าถ้าตราบใดที่ยังมีชัยชนะเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แต่ว่า สอง คนนี้นั้นไม่ได้ฟิตนะครับ ข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายครับ สามประสานวันนี้ทำผลงานได้น่าสนใจแล้วก็น่าพอใจมากนะครับ มีการวิ่งสลับตำแหน่ง มีการ ประสานงานกันได้ได้ลงตัวได้โอเค ดูไม่ได้เป็นนักเตะที่อิ่มตัวมาจากการเป็นแชมป์ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ในช่วงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีบ้างเหมือนกันหลายๆนัดที่โอ้โหดู ดูสามประสานดูต่างคนต่างวิ่งอ่ะดูดูไม่ได้โป๊ะปะโบ๊ะบะขนาดนี้ แต่ว่าเปิดมาในเกมนี้ดูดูรู้ขาดูรู้ใจดูเข้าขากัน แล้วก็มีการประสานงานที่หลากหลายถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสในการสับไกลมากมายก็ตามนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสยิงไปมากกว่า ยี่สิบ กว่าครั้ง แล้วก็เข้ากรอบ เก้า ครั้งนะครับสุดท้ายก็เป็น สี่ ประตู แล้วก็เป็น สอง ประตูเนี่ยได้จากจุดโทษนะครับ ซึ่งก็ในส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับว่าจะเล่นดีหรือว่าเล่นไม่ดีครับ ขอแค่เปิดหัวสวยๆ ได้ สาม แต้มก็พอแล้วนะครับ เพราะว่ายังมีเกมหนักที่รออยู่จากนัดเชลซี นัดอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งแหมส่วนตัวแล้วผมคาดหวังแค่ หนึ่ง คะแนนจากทั้ง สอง เกมในที่จะถึงนี้เท่านั้นเองนะครับผม และนี่คือสรุปสั้นหลังเกม ห้า ข้อนะครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะลีดไปได้ สี่ประตูต่อสาม แต่ถ้าฟังแล้วยังไม่อิ่มยังไม่สะใจนะครับ มีคลิปไลฟ์นะครับในช่วงที่จบเกม เข้ามาในช่องมากด Subscribe แล้วก็มาดูไลฟ์หลังเกมกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe You Never Walk Alone ครับ